วันนี้สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวมาการอง
แกะออกมาดิ
เป็ด
แกะออกมาดิ
แกะไม่เป็น วันนี้จะมา
เดี๋ยวอันนี้
มารีวิวมาการอง สี่ชิ้น แล้วก็ จะ
เวลาไปเที่ยว
จะ
เวลาเออลุง
กินเลย
กันพวก
อู อ่า เอา
เออเจ๊ยังไม่ทั่วไป
เป็นไง
เจนิเจมน
อร่อย
เออ ดีแล้ว
วางไว้ดิ
อืมอร่อย เอาด้วย
ดีแล้ว
อันนี้ เอารสอันนี้ได้ไหมอ่ะ
เออพี่คุณได้ พี่วิ พี่วิรุธพี่วิรัตก็ไม่ได้ พี่วิรัตก็ไม่ได้ พี่วิรัตที่ชอบไปถามโน่นถามนี่อะไรทำนองนี้ไงมันผมไม่อยากตอบ แต่ว่าจะถามว่าไปได้ไงอ่ะค่าตั๋วเท่าไหร่ไปยังไงโอ้ จะมีคำถามตามมาอีกบานเลยไง
เป็นไง
อร่อย
ไม่เห็น
อร่อย เออ เออชอบไหม อันนี้ได้ดี อันนี้ อะไร
แอลอ่ะแต่
โอเค
เนี่ยมีคำถามตามมาเฮ้ยค่าตั๋วเท่าไหร่ไปกับใครไปยังไงแล้วถามมาในเฟซบุ๊กจะไปตอบก็ไม่ได้อีก
แล้วต่อไปรสนี้นะมันอะไร
เออซวยเข้าไปด้วยแค่นี้ก็มีคนรักแค่รักกายท่านใจอยู่แล้ว
เอ็มจำจะ
เรา ระมัดระวังไว้
ชูชี เฮ้ยยาจ้า ยาย